สวัสดีครับ ร้านข้าวต้มกุ๊ยเคคัลเลอร์โภชนา อยู่ตรงข้ามปากซอยแบริ่ง 29 เรามีบริการห้องคาราโอเกะ จัดเลี้ยงสังสรรค์วันเกิด หรือจะประชุมงาน ร้านเรามีบริการอยู่ชั้น 2 ครับ หน้าห้องคาราโอเกะมีโต๊ะสนุ้กให้เล่นด้วยนะครับ บริการจองหรือสั่งล่วงหน้า อาหารล่วงหน้าได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามปากซอยแบริ่ง 29 นะครับ ครับ ตามรูปเลยครับ สนใจยังไงทักมาได้ครับ ปากซอยแบริ่ง 29 นะครับ ตรงข้ามนะครับ ร้านข้าวต้มกุ๊ยเคคัลเลอร์นะครับ เปิดบริการตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงตี 4 นะครับ มีแกร็บ ไลน์แมน ฟู้ดแพนด้า สั่งอาหารได้ตามสะดวกเลยครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นห้องแอร์นะครับ นั่งได้สะดวกสบายครับ เป็นห้องแอร์ มีอาหารหลากหลายเมนูกว่า 300 เมนูนะครับ ครับ ต้องการแบบไหนสั่งได้เลยครับ โอเคครับ